สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้นะครับ หูฟังไร้สาย tozo Tonal Pods ครับผม ตัวนี้ทางแบรนด์ tozo เขาก็ส่งมาให้เราลองต้องบอกว่าเราได้ลอง tozo กันกับทุกรุ่นเลยแล้วก็ส่วนใหญ่จะประทับใจด้วยสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นแบบราคาเบาๆนะครับพันกว่า1,590นะครับผมแล้วก็ตามสไตล์เขาเลยครับ มีตัวเลขบอกปริมาณแบตที่เคสด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับผม เดี๋ยวเริ่มจากงานดีไซน์ก่อนตัวนี้เขาก็รุ่นนี้ต้องบอกว่าแบบมาแนวแบบเรียบเรียบง่ายเรียบง่ายเลยอะดู low profile มากๆนะครับ ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรเลยนะครับ ก็จะมีเปิดฝามาจะเห็นว่าเขามีปริมาณแบตบอกนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วมันต้องนิ่งๆนะ ตัวเลขมันจะไม่ได้กระพริบวิ่งไปวิ่งมาที่เห็นนะครับ อันนี้คือมันเป็นเกี่ยวกับความไวชัตเตอร์ของกล้องอะ่ะ คือถ้าคุณมองด้วยตาสายตามนุษย์ปกติ มันจะเห็นตัวเลขมันนิ่งๆเลยนะครับ แล้วคือเขาจะบอกตัวปริมาณแบตของตัวหูฟังแต่ละข้างด้วยเวลาเก็บใส่กล่องนะครับ อันนี้ดีมากๆนะ ที่สำคัญคือเคสตัวนี้ชาร์จไร้สายได้ด้วยนะ ซึ่งพอดีผมไม่มีแท่นชาร์จไร้สายนะ ปกติสมมติอันนี้เป็นแท่นนะครับ คุณก็แค่วางไปอย่างเงี้ย มันก็ชาร์จไร้สายได้เลย ก็สะดวกดีเนาะเวลาใช้งานกลับบ้านปุ๊บวางแท่นตอนเช้าก็หยิบไปใช้งานต่ออะไรแบบนี้ อันนี้ชอบนะครับผมแล้วก็พันกว่าบาทมีชาร์จไร้สาย ผมว่ามันหายากนะ มาดูตัวหูฟังกันหยิบออกมานะครับ ก็เป็นทรง in-ear นะครับ ดีไซน์ก็สไตล์ตัวของ tozo เลย ก็ใส่สบายมี touch control เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จุกซิลิโคนให้มา ซึ่งอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชอบ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดู ในกล่องก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับเขาเป็นจุกซิลิโคนขนาดอื่นๆ ให้เลือกใช้ถึง 6 ขนาดนะครับ ก็เลือกใช้งานได้เลยมีเล็กมีใหญ่ คือผมบอกเลยนะว่าไอ้ขนาดจุก in-ear นะครับ มันเป็นตัวที่ทำให้เราใส่หูฟังแล้วจะรู้สึกสบายหรือไม่สบายได้เลยนะ คือตัวช่องหูของเรานะครับ แต่ละคนเนี่ยเรามีลักษณะช่องหูแล้วก็ขนาดที่ไม่เท่ากัน ถ้าตัวจุกเนี่ยครับมันใหญ่ไปเวลาใส่คุณจะรู้สึกมันอึดอัด บางทีก็จะรู้สึกเจ็บหู แต่ถ้าจุกเล็กไปมันก็จะไม่แน่นหลุดง่าย แล้วก็เสียงข้างนอกจะเข้ามาง่าย แล้วบางทีก็หลุดง่ายด้วยนะครับ ดังนั้นเลือกจุกขนาดที่เหมาะสมกับขนาดช่องหูขนาดรูหูคุณจะดีที่สุดนะครับ ซึ่งปกติเขาก็จะมีมาให้แค่ 3 ไซส์ใช่ไหมแต่อันนี้ในกล่อง 6 ติดมารวมเป็น 7 คือครบครันมากๆนะ อันนี้ดีนะครับ ก็ใครที่ใส่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายลองเปลี่ยนขนาดจุกหูฟังที่ให้มาดูนะครับผม แล้วก็ตัวหูฟังตัวนี้กันน้ำที่ IPX8 ด้วยนะครับ ก็คือใส่ออกกำลังกายได้เลย หรือว่าทำแบบเผลอวางน้ำหกใส่อะไรแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับผม มาเดี๋ยวมาดูการใช้งานจริงบ้างนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อกับมือถือโดยใช้บลูทูธ 5.3 นะครับผม แล้วก็ตัว codec ก็จะเป็น AAC นะครับ วิธีการเชื่อมต่อง่ายๆนะครับ คือปกติเนี่ยแค่เอาหูฟังอยู่ในเคสใช่ไหม เราก็แค่เปิดเคสมาปุ๊บ ตัวหูฟังเขาจะเข้าสู่ pairing mode อัตโนมัติ คุณก็search บลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนเครื่องทำอย่างไรจากคือปกติเชื่อมต่อเครื่องนี้อยากจะไปเชื่อมต่อเครื่องนี้แทน คุณจะต้องทำการปิดบลูทูธเครื่องนี้ก่อน เก็บหูฟังใส่เคสให้เรียบร้อย ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 5 วินาทีนะครับ แล้วค่อยเปิดฝามาใหม่ แล้วก็ทำการ search หา pairing เหมือนเดิมง่ายๆครับผม และเจ้า tozo Tonal Pods เนี่ยเขามีแอปสำหรับใช้งานกับหูฟังด้วยนะเขาชื่อแอปว่า tozo มีทั้งบน Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ ก็แนะนำว่าดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาใช้งานได้เลยครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันว่าแอปทำอะไรได้บ้างครับ มาดูหน้าตาแอปเลยนะครับ เปิดมาหน้าตาแอปเป็นแบบนี้ก็จะมีปริมาณแบตของหูฟังทั้งสองข้างบอกในแอปเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัว EQ นะครับ ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปตั้งค่า EQ ได้นะครับ ผมเขาก็จะมี EQ ที่เขาตั้งมาล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ หรือเราจะไปเลื่อนปรับเองก็ได้นะครับ แบบนี้เลย ออกมานะครับ ข้างบนเขาจะมีที่เป็นรูปฟันเฟืองอยู่นะครับ ก็กดเข้ามาเลย ตัวนี้เข้าไปหน้าตั้งค่าอีกอันหนึ่งที่ดีมากๆ คือตัว Touch Control นะครับ คือสั่งงานด้วยการสัมผัสนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาครบครันมากๆนะครับ สามารถสั่งงานได้ 4 แบบต่อ 1 ข้างนะครับ คือครบ จะหยุดเล่นเพลงไปเพลงก่อนหน้าไปเพลงถัดไป ปรับระดับความดังเสียงจนถึงเรียกผู้ช่วยส่วนตัว ผู้ช่วยอัจฉริยะสามารถทำได้หมดเลยสำหรับการตั้งค่าที่เป็นแบบการตั้งค่าที่เขาเป็น default พื้นฐานมานะครับ ก็คือแตะ1ทีข้างไหนก็ได้นะครับ จะเป็นการเล่นหรือหยุดเพลงนะครับ ถ้าแตะ2ทีด้านซ้ายจะเป็นการกลับไปเพลงก่อนหน้านะครับ ถ้าเป็นด้านขวา 2 ทีเป็นการข้ามไปเพลงถัดไปครับ ถ้ากด 3 ครั้งทั้ง 2 ข้างเลยนะครับ จะเป็นการเรียกตัวผู้ช่วยอัจฉริยะนะครับ พวก Siri หรือ Google Assistant นั่นเองนะครับ ถ้ากดค้างที่ด้านซ้ายจะเป็นการลดเสียง กดค้างที่ด้านขวาจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ ซึ่งถ้าไม่พอใจเราก็สามารถเข้าไปแก้ได้นะ ว่าอยากจะให้เป็นแบบไหน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ถือว่าครบครันครับผม ต่อไปมาดูกันว่าถ้าใช้เจ้าตัว tozo Tonal Pods คุยโทรศัพท์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้มีไมโครโฟนข้างละ 2 ตัวนะครับผมก็ลองไปฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ และอันนี้คือเสียงจากหูฟัง tozo Tonal Pods นะครับ เป็นตัวไมค์ของหูฟังเลยที่ได้ยินกันอยู่ ก็จะมา test กันดูว่าเสียงที่ได้เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ในซอยที่มีเสียงรบกวนค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปบ้าง แล้วก็จะมีตัวพวกมีลมพัดนะครับ ก็จะเป็นการจำลองการใช้งานจริงได้รู้ว่าตัว ไมค์เนี่ยครับให้ความชัดเจนระดับไหน ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองเพิ่มความยากกันดูครับ อันนี้เรามาเพิ่มความยากขึ้นมานะครับคือเราไปอยู่ริมถนนพหลโยธินนะครับ ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาตลอดเวลา ก็มาลองฟังกันว่าตัวหูฟัง tozo Tonal Pods นะครับ สามารถจัดการการรบกวนได้ระดับไหนเสียงตัวไมโครโฟนจะชัดแค่ไหนในสถานการณ์ที่มีเสียงรบกวนยากเยอะระดับนี้นะครับ
มาดูเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้างนะครับสำหรับ tozo Tonal Pods เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ driver ขนาด 10 มิลลิเมตรเป็น Dynamic Driver นะครับผมซึ่งที่ผมทดลองฟังมานะครับก็เป็นหูฟังที่เน้นเสียงฟังค่อนข้างสนุกนะครับให้รายละเอียดที่ดีแยกเสียงเครื่องดนตรีชัดเจนนะครับผมแล้วก็ถ้าฟังตอนแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียงแหลมมันจะค่อนข้างแบบเสียดหูนิดๆนะครับผมจะแบบมันคือเขาเป็นหูฟังที่มีด้านแหลมที่ค่อนข้างเด่นนะครับแต่ว่าออกเสียดหูแบบเสียดเสียดนิดๆหน่อยๆนะครับก็เลยลองปรับ Equalizer ดูนะครับซึ่งสุดท้ายผมไปจบที่ Equalizer ตัวที่เป็น Rock นะครับผมลองแล้วเอ้ยผมว่ามันโอเคมากๆเลยแล้วก็บังเอิญไปทางแบรนด์เขาก็ส่งมาพอดีแหละว่าเอ้ยลองปรับ Equalizer Rock ดูนะเสียงมันโอเคมากก็แบบเอ้ยใจตรงกันซึ่งพอปรับเป็น Rock เนี่ยเสียงมันแบบเฮ้ยมันโอเคขึ้นอะย่านเบสมันจะคือปกติตัวเนี้ยย่านเบสเขาโอเคนะแต่ผมรู้สึกว่ามันแบบแอบไปหน่อยนึงพอปรับมาร็อกเขาก็ชูด้านเบสให้เด่นขึ้นแล้วก็จัดการด้านแหลมนะคือแหลมบางช่วงมันหายไปอันนี้ก็ทำให้ตัวย่านแหลมเนี่ยมันออกมาโอเคแล้วก็ลดไอ้ตรงที่เสียดหูลงด้วยนะครับคือปรับออกมาแล้วแบบเอ้ยมันโอเคเลยนะครับก็ทำให้ตัวเนี้ยก็ฟังเพลงได้หลากหลายแนวมากขึ้นนะครับแต่ว่าที่ลองฟังคือแบบว่าเน้นฟังสนุกเลยครับป๊อปร็อกโอเคมากๆครับผมสำหรับแบตเตอรี่นะตัวนี้ก็ชาร์จไฟ 2 วิธีก็คือเสียบ USB-C ด้านหลังหรือว่าวางแท่นชาร์จ wireless นะครับอย่างที่บอกแบตเตอรี่ตัวหูฟังใช้งานได้สูงสุด 10 ชั่วโมงนะครับปรับความดังอยู่ที่ 50% นะแล้วก็สามารถชาร์จกับเคสเพิ่มเติมรวมเป็น 42 ชั่วโมงเลยซึ่งอันนี้ผมว่ามันโอเคมากๆนะครับ 10 ชั่วโมงถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับหูฟังไร้สายครับผมก็สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ tozo Tonal Pods นะครับตัวนี้ก็ยังทำออกมาได้ประทับใจเหมือนเดิมตัวเคสมีบอกปริมาณแบตหูฟังใส่สบายมีจุกหูฟังให้เลือกอีกเยอะมากๆนะครับรวมเป็น 7 เลยแล้วก็กันน้ำด้วยเสียงเน้นฟังสนุกแนะนำอย่าลืมไปปรับ Equalizer ก่อนนะครับแล้วก็มีแอปที่ทำออกมาใช้งานง่ายนะครับผมก็เรียกว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการฟีเจอร์ตัว Active Noise Cancellation นะครับก็เป็นหูฟังที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยครับผมใครสนใจตัวนี้นะครับ tozo Tonal Pods เดี๋ยวผมแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมกับตัวสินค้าเอาไว้ให้ที่คำอธิบายคลิปกับช่องคอมเมนต์นะครับไปกดกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ